สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะ ผมกะสิมาทายนะครับรีวิวรถหกล้อมือสองคันนี้นะครับ เป็น NKR นะครับเป็น NKR ร้อยสามสิบนะครับ ปีสี่เก้านะครับจดทะเบียนครั้งแรกปีสี่เก้านะครับ เป็นรถ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผม นี่ พี่น้องก็สิเบิ่งออกอยู่นะครับว่าเป็นรถของ อันใดมาก่อนนะครับผมก็สิบ่เอ่ยพาดพิงถึง บริษัทเพิ่นนะครับผม นี่นะครับสีก็สิเป็น สีบริษัทนะครับเป็นสีหัวสีแดงหัวแดงนะครับ บางมัดคันนะครับรถคันนี้เดิมเดิมอีหลีนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ้ง รอบๆก่อนนะครับ ข้างหน้านะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เป็นตาเพชรนะครับเป็นตาเพชรตัวนี้ เป็นโฉมตาเพชรนะครับ รถกะขับดีนะครับผมกะเก็บงาน ไปบางส่วนแล้วนะครับ แผงประตูนะครับแผงประตู อยู่ครบนะครับแต่อาจจะมีสี สีดแน่นะครับผม รถตัวนี้สิเป็น เลยนะครับเป็นทุกทุกขั้นเลยนะครับสำหรับสีตัวนี้ ก็สิมีเบาะเบาะยังขาดอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็สิเก็บงานให้นะครับ แผ่นพื้นก็มีขาดนะครับแต่ว่าบ่ผุนะครับ ข้างล่างยังบ่มีผุเลยนะครับเบาะขาดสองฝั่งเลยนะครับ นี่ไฟในเก๋งก็ออกนะครับ เดิมโรงงานน่าจะเป็นสีขาวนะครับรถตัวนี้น่าจะเป็นสีขาว แล้วก็ เพิ่นก็ไปเฮ็ด เป็นสีบริษัทนะครับ สามารถสั่งได้นะครับผมอยากได้แบบใดนะครับ อันนี้เป็นตู้นะครับตู้ยาวประมาณสี่เมตรยี่สิบ สี่เมตรสามสิบนะครับรถตัวนี้ ผมยาวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะมี วิทยุนะครับวิทยุซีดี นะครับดังนะครับ ติดเปิดได้ปกตินะครับ ถือว่าค่อนข้างจะที่จะไอสมบูรณ์อยู่นะครับรถคันนี้ ผม เบิ่งเลขไม่นะครับ สองแสนนะครับ สองแสนแปดพัน ห้าร้อยโลนะครับ ขับมาจากกรุงเทพนะครับ เป็น รถที่บ่ค่อยได้ใส่งานอีหยังนะครับเป็นรถหน่วยงานที่ อาจจะวิ่งเฉพาะเขตกรุงเทพนะครับ เบิ่งจากไมล์แล้วนะครับ ไมล์รับรองว่าบ่ได้แต่งอีหยังทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ เอกสารกำลังดำเนินเรื่อง เฮ็ดเป็นหม้อเจ็ดเก้านะครับถอนประกอบการออกนะครับ มันตั้งสีง่ายนะครับสำหรับผู้ซื้อไปก็สิไปโอนได้เลยนะครับ บ่ต้องไปถอนประกอบการเอียงให้ยุ่งยากนะครับส่วนเรื่องของคัสซี่นะครับมาเบิ่ง กิ๊บเลยครับคัสซี่ กิ๊บเลย เบิ่งกันไปนะครับผม ช่วงล่างตัวนี้เป็น คานเหล็กตรงเหล็กพื้นเหล็กนะครับ นี่ ผมได้มานะครับ กะสิมา ขายตามสภาพก่อนนะครับผม อันนี้บริผมก็เฮ็ดเก็บให้นะครับ ยางดีนะครับนี่ ยางเต็มเลย เต็มทุกเส้นเลยนะครับ เป็นบิตต้นเจ็ดร้อยนะครับยางเบอร์เจ็ดร้อยเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นตู้ ตู้สามบาน <coughs> ไล่เบิ้งไปน้ำกันเรื่อยๆนะครับ นี่ คัดซี่นี่รับประกันให้เลยครับหายห่วงนะครับ โอ้ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับรถตัวนี้ สภาพจังสี่ เบิ้งนะครับ ยางอะไรนะนี่ ยางอะไรนี่บ่เคยได้นั่นเลยนะครับยังมีสีไอ้นี่ติดอยู่เลยนะครับนี่ <laughs> ยางอะไรเพิ่นกับเปลี่ยนมาใหม่ละมั้งนะครับนี่ แต่ว่าก็บ่ได้ใส่เรื่องงานเลยนะครับ ไปแบบนี้เลยนะครับบ่มีการถอดนะครับ หรือ บ่อยากลดลงกะ ผมถอดเปลี่ยนให้ได้นะครับมียางเก่าอยู่ ตั้งราคาไว้นะครับอยู่ที่ สามแสน เจ็ดหมื่นบาทนะครับข้อนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ เงินสดเท่ากับมาคุยกันได้นะครับแต่ถ้าส่วนจัดไฟแนนซ์นี่กะ อาจสิ ขายราคานี้เลยนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเดินเรื่อง เสียค่าจัดค่าโอนค่าประกันต่างๆเองนะครับ หรือหาไฟแนนซ์มาเลยก็ได้นะครับ สำหรับรถตัวนี้จัดได้ก็เกือบเต็มนะครับผมมา โอ้ <coughs> รถบ่ค่อยได้เปิดนะครับ นี่ เบื้องด้านใน หลังคาไม่มีรั่วนะครับบ่มีหัวแน่นอนครับ ถ้าหัวก็ต้องเห็นเป็น จุดน้ำแล้วนะครับบ่มีตรงหัวนะครับ เสริมทางเล็กตีนเป็ดขึ้นมาอีก ประมาณ คืบหนึ่งนะครับ พื้นเล็กนะครับนี่ พื้นเหล็ก พื้นเหล็กพื้นเหล็ก โอ้ห่อนแดดครับมื้อนี้ ส่วนด้านนี้จะมีบานประตูนะครับอีกบานหนึ่ง เป็นเขาเรียกว่าตู้สามบานนะครับ มึงขัดซี่ฟังนี่นะครับ สวยงามนะครับเบิ่งดอกยาง เต็มมือกึกนะครับ เต็มมือกึกเลย ขัดซี่นะครับขัดซี่ นี่ กะมีผมไปเปลี่ยนไอ้ สิ้นสิ้นเดือยหมูนะครับ มันมีน้ำมันซึมอยู่ตรงนั้นกะไป เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตนะครับ เปลี่ยนแบต แลนมา แบตมันเสียเนาะแลนมาตั้งกรุงเทพนี่บ่ได้ดับเครื่องเลยนะครับผม ชื่อว่าดับเครื่องบ่ได้ สาวเดียวเลยนะครับสาวเดียวเลย เอาเบิ่งประตูทางนี้นะครับ อยู่ครบนะครับ สียังสดๆเลยนะข้างใน เบาะนะครับ นี่ก็ที่ต้องไปห่มให้ไหมนะครับ ราคานี่ โอ้ สวยงามเลยครับเกะเกะนี่โอ้มี รถบ่ช่ำเลยนะครับรถคันนี้ บ่มีซ้ำเลย นี่ สมมุติรับประกันมั้นี่ อืมมาที่แม่นนี่ครับ สมมติรับประกันนะครับ โอ้ ตามสภาพนะครับหรือ อยากได้แบบใดนะครับสั่งเฮาเก็บงานให้ก็ได้นะครับผม อยากได้เป็นกระบะเป็นหยังก็สามารถ จัดเทศให้ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา ขอแต่ว่ามาเบิ่งคุยกันตกลงนะครับ ราคากันนะครับ แยกตู้ก็ได้นะครับบ่ตู้ก็ได้นะครับ เอาสีสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับนี่ ตึ๊กนะครับผม รถสำหรับรถตัวนี้จะมีวัดรอบนะครับนี่ ฟิวนะครับ นี่ ให้พี่น้องไปเบิ้ง ควัน ปลายทอก่อนนะครับ ควันปลายทอ บ่มีนะครับผม เครื่องตัวนี้เนี่ย ผมกะทายให้พี่น้องเบิ้งไป หลายขั้นแล้วนะครับ สี่ เอช จี หนึ่ง นะครับ เทอร์โบ เดี๋ยวยกหัวแป๊บนึงครับ สำหรับเครื่องยนต์กะแห้งกิ๊กนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำหมอน้ำให้แล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วก็เติมน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับน้ำนะครับ บ่มีปัญหานะครับความร้อนแล่นมาจากกรุงเทพกะ ความร้อนปกตินะครับ เบิ่งได้เลยนะครับ ไม่มีอายนะครับผม ฟังเสียงกับหูจักนะครับผม เบิ่งนะครับเบิ่งเลยครับ ใบพื้นหัวเก๋งนะครับ สวยงามนะครับบ่มีผุนะครับ โอ้ สุดยอดอีหลีนะครับรถ ในความเดิมของเขา เดินนิ่มๆเลยครับ เรียกได้ว่า เรามีการรั่วซึมเลยเครื่องยนต์นะครับ เออขี้ตมพี่น้อง เอา เออ มาเบิ้งน้ำกันได้นะครับพี่น้อง กะ ผมกับสาธยาย ให้เบิ้งแล้วนะครับ เอาตามความจริงนะครับ นี่ขัดทรงขัดซี่นะครับ NKR เจ็ดหนึ่ง แอล วาย นะครับผม แบบรุ่นรถนะครับเครื่อง สี่ เอช จี หนึ่ง นะครับ เอกสารอยู่ ระหว่างการดำเนิน ดำเนินเรื่องนะครับก็น่าจะอาทิตย์นี้นะครับผม อาทิตย์หน้าวันนี้วันอาทิตย์นะครับมันก็ติดวันหยุดยาวนํนะครับ เพิ่นก็ รับประกันให้อยู่นะครับเอกสารได้แน่นอนนะครับ แต่ผมก็เอารถมาเลยนะครับมาก่อนเลย เอกสารตามมาทีหลัง ไม่มีปัญหานะครับสำหรับนั่น หรือบ่มั่นใจก็ รอเอกสารมาตั้ง มาเบิ่งเอาน้ำผมก็ได้นะครับหรือโทรมาถามได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับ รถเฮาอยู่ที่มหาสารคามนะครับ สามแสน นี่นี่ไอตัวนี้ก็ขาดอยู่นะครับนี่ มันได้เทียนี่ <coughs> ฝาปิดมันนะครับฝาปิดตรงนี้ เอาคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับผม ก็ฝากพี่น้อง กดติดตามให้ผมนำกะแล้วกันนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ